ฝันร้ายของคนเป็นหนี้คือมีประวัติไม่ดีในเครดิตบูโร แต่แท้ที่จริงแล้วนะคะเครดิตบูโรเนี่ยเป็นใครแล้วก็มีความสำคัญยังไง แล้วตัวเรานะคะสามารถที่จะเช็คเครดิตบูโรของตัวเองแบบง่ายๆได้ด้วยวิธีไหนกันบ้าง ติดตามได้เลยในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ฟ้ายาดาจากรายการ Money Check Up สุขภาพการเงินดีชีวิตดีค่ะ เรามาทำความรู้จักกับเครดิตบูโรไปทีละประเด็นเลยแล้วกันนะคะ อย่างแรกเลยก็คือเครดิตบูโรเนี่ยเป็นใครกันแน่ จริงๆแล้วนะคะเครดิตบูโรเนี่ยก็เป็นบริษัทจัดเก็บข้อมูลเครดิตแห่งชาติหรือว่า NCB นั่นเองค่ะ จะเป็นบริษัทที่ทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางในการจัดเก็บข้อมูลสินเชื่อ และประวัติชำระหนี้ทุกประเภทของลูกหนี้ที่มีอยู่กับสถาบันการเงิน ซึ่งเป็นสมาชิกของเครดิตบูโรค่ะ โดยความสำคัญของเครดิตบูโรนะคะก็ต้องบอกเลยว่าสำคัญมากๆ โดยเฉพาะสำหรับสถาบันการเงินค่ะ เพราะว่าข้อมูลที่เครดิตบูโรได้จัดเก็บเนี่ยนับว่าสามารถที่จะทำให้สถาบันการเงินนำมาใช้ในการประเมินศักยภาพในการชำระหนี้ของลูกค้าได้ดีขึ้น เพราะว่าสถาบันการเงินแต่ละแห่งเนี่ยเขาจะไม่ได้มีข้อมูลสินเชื่อของกันและกันใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะการที่มีแหล่งรวบรวมข้อมูลสินเชื่อและประวัติการชำระหนี้ของลูกหนี้แต่ละรายรวมกันไว้ที่ตัวกลางแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้สถาบันการเงินแต่ละแห่งเนี่ยสามารถเข้าถึงข้อมูลเหล่านี้ แล้วก็นำข้อมูลตรงนี้เนี่ยมาใช้ในการพิจารณาถึงพฤติกรรมวินัยการเงินนะคะ แล้วก็ความน่าเชื่อถือของลูกหนี้แต่ละราย หรือที่เรียกกันว่าเครดิตนั่นเองค่ะ ซึ่งในส่วนนี้นะคะก็สามารถทำให้สถาบันการเงินนำไปใช้ในการตัดสินใจที่จะปล่อยสินเชื่อให้กับลูกหนี้แต่ละรายต่อไปได้นั่นเอง นึกภาพนะคะว่าถ้าหากไม่มีเครดิตบูโรที่รวบรวมข้อมูลเอาไว้เป็นศูนย์กลางแบบนี้เลย สถาบันการเงินแต่ละแห่งที่เขาไม่มีข้อมูลของกันและกันเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดการปล่อยสินเชื่อให้กับลูกค้ารายใดรายหนึ่งนะคะ เกินกำลังที่จะสามารถผ่อนจ่ายไหว แล้วก็นำไปสู่สถานการณ์ของการเป็นหนี้สินล้นพ้นตัวขึ้นมาได้นั่นเองค่ะ และสำหรับลูกค้าสถาบันการเงินอย่างเราๆนะคะ ก็ได้รับประโยชน์จากการที่ว่าเราเองเนี่ยถ้าหากมีประวัติการชำระหนี้ที่ดีนะคะ ก็จะช่วยนำมาใช้เป็นหลักฐานในการอ้างอิงให้สถาบันการเงิน พิจารณาปล่อยสินเชื่อให้กับเราได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองค่ะ สำหรับใครที่สงสัยนะคะว่าแล้วเครดิตบูโรเนี่ยเขาจะมีการจัดเก็บข้อมูลเราอย่างไรบ้างนะคะ เครดิตบูโรเนี่ยเขาก็จะมีการจัดเก็บข้อมูลนะคะ โดยที่ผู้ที่นำส่งข้อมูลเหล่านี้ให้เนี่ยก็จะเป็นสถาบันการเงิน ซึ่งเป็นสมาชิกของเครดิตบูโรนั่นเองค่ะ โดยจะต้องมีการนำส่งข้อมูลอย่างต่อเนื่องนะคะ จนกว่าสินเชื่อนั้นจะมีการชำระจนเสร็จสิ้น และเครดิตบูโรที่ได้รับข้อมูลเหล่านั้นมานะคะ ก็จะมีการจัดเก็บข้อมูลเอาไว้เป็นระยะเวลาไม่เกินไปกว่า 36 เดือนค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ข้อมูลที่จะถูกนำไปแสดงบนเครดิตบูโรเนี่ยจะมีการอัปเดตเป็นรายเดือน นั่นก็หมายความว่าสมมติเป็นกรณีที่เราได้มีการปิดหนี้นะคะ เข้ามาในช่วงเดือนมิถุนายน 2567 ข้อมูลส่วนนี้นะคะก็จะถูกนำไปแสดงอยู่ในเครดิตบูโรตั้งแต่วันที่ 31 กรกฎาคม 2567 เป็นต้นไปค่ะ ถัดมานะคะเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอยู่บ่อยครั้งเลยทีเดียวนั่นก็คือมันมีการติด blacklist เครดิตบูโรได้จริงหรือเปล่านะคะก็จะต้องยกให้เห็นอย่างที่เราได้พูดถึงกันไปก่อนหน้านี้เลยนะคะว่าในการจัดเก็บข้อมูลของเครดิตบูโรเนี่ยเขาไม่ได้มีการจัดทำเป็น blacklist ขึ้นมาแต่อย่างใดนะคะแต่ว่าจะเป็นการบันทึกข้อมูลตามที่เกิดขึ้นจริงในเรื่องของข้อมูลสินเชื่อแล้วก็ประวัติการชำระหนี้ของเราเท่านั้นโดยก็จะมีสถานะกำกับเอาไว้นะคะว่าเราได้มีการชำระหนี้เข้ามาปกติหรือว่ามีการค้างชำระมาแล้วกี่วัน นอกจากนี้นะคะเครดิตบูโรเองเนี่ยยังไม่มีสิทธิ์ในการไปอนุมัติหรือว่าไปร่วมตัดสินใจนะคะในการที่จะทำให้สถาบันการเงินหนึ่งจะปล่อยสินเชื่อหรือว่าไม่ปล่อยสินเชื่อให้กับใครได้ดังนั้นนะคะถ้าหากเป็นกรณีที่เรามีการยื่นขอสินเชื่อไปแล้วแล้วไม่ผ่านนะคะในฝั่งของสถาบันการเงินที่ได้ปฏิเสธสินเชื่อของเราเนี่ยก็จะต้องมีการออกหนังสือชี้แจงมานะคะว่าเหตุผลของการปฏิเสธเนี่ยเป็นเพราะอะไรแล้วก็ต้องมีการจัดส่งแบบลงทะเบียนนะคะให้กับผู้ขอสินเชื่อด้วยแล้วก็ถ้าหากว่าเป็นกรณีที่ปฏิเสธเนื่องจากเครดิตบูโรนะคะผู้ที่ถูกปฏิเสธก็จะสามารถนำหนังสือที่ว่านี้เนี่ยไปขอเช็คเครดิตบูโรของตัวเองได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายภายใน 30 วันนับจากวันที่ได้รับหนังสือนั่นเองค่ะ และสำหรับใครที่อยากจะเช็คเครดิตบูโรของตัวเองนะคะในปัจจุบันนะคะก็มีช่องทางหลายๆทางเลยให้เราสามารถไปเช็คเครดิตบูโรด้วยตัวเองได้นะคะไม่ว่าจะเป็นที่ศูนย์ตรวจเครดิตบูโรที่จุดบริการต่างๆอย่างเช่นที่ BTS ศาลาแดงแล้วก็หมอชิดนะคะไปจนถึงที่เคาน์เตอร์ธนาคารแล้วก็ที่ทำการไปรษณีย์แต่ว่าจะมีอยู่ช่องทางหนึ่งค่ะที่เชื่อว่าน่าจะเป็นช่องทางที่ทั้งง่ายแล้วก็สะดวกที่สุดนะคะนั่นก็คือการเช็คเครดิตบูโรของตัวเองผ่าน Mobile Banking Application ของธนาคารกรุงเทพแล้วก็ธนาคารเกียรตินาคินภัทรค่ะ โดยจะได้รับรายงานรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ทางอีเมลในทันทีที่ทำรายการเลยค่ะถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทาง Spotlight ด้วยนะคะและพบกันได้ใหม่ในรายการ Money Check Up สุขภาพการเงินดีชีวิตดี episode หน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ